ขมิบก้นขมวนม้วนก้นกดเข้าไปด้านในเขมวท้องหายใจเข้าวาดแขนขึ้นแนบใบหูยืดอกแอนหลัง หายใจออกค่อยๆก้มลง พับลำตัวเอามือจับข้อเท้าถ้าใครไม่ได้ก็จับหน้าแข้ง หายใจเข้าเอามือวางไว้ข้างเท้า ย่อเข่าถอยขาขวาไปให้สุดเสื่อ ขาซ้ายตามแพลง โน้มลำตัวมาทางด้านหน้า พยายามก้นไม่โด่ง ก้นไม่โด่ง
ตรงลูก
ก้นไม่โด่งนี่ดูป้า
ยืดขาออกไปอีก ตัวเล็กยืดขาออกไปอีก
โน้มลำตัวมาทางด้านหน้าโน้มลำตัว
แล้วเอา
ลงมาดิน้องลงมาดิ
มา
เอาลงมาเออ
เอาลงมาเอ
นั่นโอ้
หายใจออกวางเข่า
อนั่นแหละถูกต้อง
หนีบศอกข้างลำตัวยุบอกกับคางให้ติดพื้น ใครไม่ได้นอนคว่ำหนีบศอกข้างลำตัว หายใจเข้าสไลด์ตัวขึ้น upward ปลายเท้าลาก แขนตึงทั้งสองข้างยืดอกแอนหลัง เอามือเข้าไปอีก โอเคยืดอกแอนหลังเปิดหัวไหล่ไปทางด้านหลัง หายใจออกจิกปลายเท้า ดันสะโพกขึ้นสูงทิ้งลำคอบ่าไหล่ลงมาใครไม่ไหวเดินเท้ามากดฝ่าเท้าให้ติดพื้น กดฝ่าเท้าให้ติดพื้น หายใจเข้าก้าวเท้าขวาเท้าซ้ายถึงมือ ก้มลงเอามือจับข้อเท้า พับลำตัว หายใจเข้าวาดแขนขึ้นแนบใบหูยืดอกแอนหลัง หายใจออกก้มลงพับลำตัวมือจับข้อเท้า หายใจเข้ามือวางไว้ข้างเท้าถอยขาซ้าย ขาขวาแพลงโน้มลำตัวมาทางด้านหน้า ก้นไม่โด่ง โน้มลำตัวมาทางด้านหน้า หายใจออกวางเข่า ดันสะโพกไปทางด้านหลังนิดนึงยืดยุบอกกับคางให้ติดพื้นใครไม่ไหวนอนคว่ำเลย หนีบศอกข้างลำตัว เอาศอกขึ้น ศอกขึ้นแม่ศอกขึ้น เอ่อหนีบศอกข้างลำตัว
ศอกตั้ง
เอ่อหายใจเข้าดันแขนให้ตึง ยืดยืด ยืดลำตัวขึ้น เอ่อดันแขนให้ตึง เปิดหัวไหล่มาทางด้านหลัง สะดือติดพื้น หน้าท้องติดพื้น หายใจออกจิกปลายเท้าดันสะโพกขึ้นสูง จิกปลายเท้าดันสะโพกขึ้นสูง กดฝ่าเท้าให้ติดพื้น เข่าไม่ตึงเข่าตึง หายใจเข้าก้าวเท้าซ้ายมาให้ถึงมือเท้าขวาตาม ก้มลงพับลำตัว เข่าตึงทั้งสองข้างหายใจเข้าออกตลอดเวลาไม่กั้นลมหายใจ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นดันสะโพกไปทางด้านหน้ายืดอกแอนหลัง หายใจออกก้มลงพับลำตัว เอามือจับข้อเท้า มองปูก็ได้แม่ หายใจเข้าถอยขาขวาไปสุดเสื่อขาซ้ายตามแพง ก้นไม่โด่ง พี่อันก้นเตี้ยไป หายใจออกวางเข่า ยุบอกกับคางให้ติดพื้น ใครไม่ไหวนอนคว่ำแต่หนีบศอกข้างลำตัว ศอกขึ้น
ออกตั้งขึ้น
เออ อย่างนั้น หายใจเข้าเราดันแขนขึ้น เปิดหัวไหล่ไปทางด้านหลัง แขนตึง ทิ้งลำคอลงไปเลย หายใจออกจิกปลายเท้า ดันสะโพกขึ้นสูง กดฝ่าเท้าให้ติดพื้น ตามองไปที่ปลายเท้าทั้งสองข้าง หายใจเข้าก้าวเท้าขวามาให้ถึงมือ เท้าซ้ายตาม ก้มลงพับลำตัว มือจับข้อเท้า เข่าตึง หายใจเข้าวาดแขนขึ้นแนบใบหูยืดอกแอนหลัง หายใจออกก้มลงพับลำตัว มือจับข้อเท้า หายใจเข้ามือวางไว้ข้างเท้า ถอยขาซ้าย ขาขวาแพง แพงตูดไม่โด่งโน้มลำตัวไปทางด้านหน้าตามองข้างหน้า โด่งอีกนิดนึง เออ ต้องเก่ง หายใจออกวางเข่า วางเข่า นอนคว่ำลงไปเลย หนีบศอกข้างลำตัว ใครไหวยุบอกกับคางให้ติดพื้น โอเค หายใจเข้า ยกลำตัวขึ้น ดันแขนให้ตึง เปิดหัวไหล่มาทางด้านหลัง กางแขนกว้างๆ กางนิ้วมือกว้างๆ หายใจออกจิกปลายเท้า ดันสะโพกขึ้นสูง downward กดฝ่าเท้าให้ติดพื้น หายใจเข้าก้าวเท้าซ้ายมาให้ถึงมือ เท้าขวาตาม เอามือจับข้อเท้า พับลำตัว หายใจเข้าวาดแขนขึ้นแนบใบหูยืดอกแอนหลัง หายใจออกพนมมือไว้กลางอก หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ